ไม่เอาหนูไม่อยากคุยกับคน <laughs> เราไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นให้ลูกค้าแล้วบอกว่า เออ เอาเหอะนะ อย่างนี้เขาไม่เอากัน ทำงานขายของ ไม่เอาหนูไม่อยากคุยกับคน <laughs> ไลฟ์ขายเฉยๆ จริงเหรอ ต้องตอบแชทด้วยนะ คุณตอบแชทให้หนูเดี๋ยวหนูไลฟ์ขายของ <laughs> เจอแอดมินบังคับซื้อไม่ซื้อก่อน อันเนี้ยคือมันคนละเลเวลกับการทำงานที่แท้จริงเว้ย เพราะว่าการไปแจกโบรชัวร์ของจริงเราไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นให้ลูกค้าแล้วบอกว่า เออ เอาเหอะนะ อย่างนี้เขาไม่เอากันถูกไหม แต่ว่า POV หนูในงาน ยื่นแจกโบรชัวร์ฟรีค่ะ เขาบอกไม่เอาเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฟรีค่ะ ไม่ไม่ครับ ไม่ไม่เดินถอยหลัง เอาเหอะให้ ครับครับเอาครับ วิธีแจกใบปลิวแบบ professional ทำอย่างนี้แหละ คือเขาคนนั้นเป็นคนเดียวที่ทำแบบนี้กับหนู ที่เขาไม่รับนามบัตรไม่เอาไม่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 หนูไม่น่ากลัวเว้ย เอาเหอะ ในชีวิตจริงเราทำแบบนี้ไม่ได้เว้ย เพราะว่าลูกค้าจะเดินไปนู่นแล้ว แถมจะถมถุยถุยน้ำลายใส่หน้าด้วย